เจ้าชายโทมัส นี่หน่วยลาดตระเวน 44 พูด ตอนนี้พวกเราใกล้ถึงแคมป์ 27 แล้ว เออ โอเค ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดปกติ รายงานฉันด้วยล่ะ ท่านครับ ผมมีบางอย่างจะบอกท่านอยู่พอดีเลย ในขณะที่เราออกเดินทาง พวกเราไปเจอศพหุ่นยนต์ของโกซ่า และศพคนของโกเว็กซ์เข้า ไม่ใช่รอยซุ่มโจมตีจากผู้หุ่นยนต์ ผมเห็นว่าน่าเป็นรอยกระสุน และกระสุนก็เป็นยี่ห้อของพวกเราอีก ผมชักจะไม่มั่นใจแล้วล่ะว่านั่นฝีมือของบัตเชียร์ล่ะ ปกติแล้วเอเลี่ยนจะจับพวกเราเป็นเชลยและ อะไรวะนั่น ท่านครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมกลับมาโทรหาท่านอีกที เฮ้ย ข้างหน้าเมื่อกี้นั่นอะไรอะ ไม่รู้ครับท่าน ผมมองไม่เห็นเหมือนกันน่ะ เปิดไฟฉายดูสิ
ครับท่าน
ครับท่าน พลทหารโรเบิร์ต แกทำอะไรอยู่อ่ะ กลับมาตรงนี้เร็ว ท่านครับ ผมขอออกจากนั่น โรเบิร์ต โรเบิร์ต บ้าเอ้ย เฮ้ย ไปตัวดูไอ้หาดิ ว่ามันยิงโรเบิร์ต